สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์นะครับ ให้เห็นหลายหลายอย่าง
คืออะไรอาจารย์
คือ
ปิ่นโต
ฮะคือ
อาจารย์จะไปไหนฮะ
<laughs> เห็นเบรเวกว่าจะทำปิ่นโตแล้วมั้งใกล้แล้วมั้ง
ไปผมว่าพอดีเดี๋ยวเขาจะปรับทัศนคติผมจะให้ใส่อาหารให้อาจารย์ไป
อ๋อไม่คือตอนนี้สังคมไทยต้องเริ่มประหยัดแล้วครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ ต้องเริ่มกินปิ่นโตกันแล้ว
แต่ปิ่นโตนี่เป็นอะไรที่ดีมากนะอาจารย์
ยังไงฮะ
เพราะมันรีไซเคิลไงไม่มีวัสดุเสื่อมสลาย
ใช่ ข้อเสียมันมี
นอกจากสีของปิ่นโตอาจจะติดเข้าไปในอาหารคุณ
ข้อเสียอีกอย่างก็คือมันใช้ไมโครเวฟไม่ได้อะครับ ต้องเป็นปิ่นโตที่มัน microwavable หน่อย อันนี้ก็เป็นของเล่นในร้านนะครับ ซึ่งเข้ากับบรรยากาศนะครับ เด็กสมัยใหม่ต้องหัดที่จะต่อกรวยเองเป็น
คือ
ส่วนอันนี้นี่ผม request มาเป็นพิเศษฮะ
<laughs> แรดแดง
ฮะ
อ่า
ผมนึกถึงนี่ครับพี่
อะไร
เวลาที่เราไปนิวยอร์กเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ของ
เออนิวยอร์ก
เอานิวยอร์กนะครับแล้วมันมีสัญลักษณ์ที่
เออเออ
Wall Street
เป็นวัว
เป็นวัวนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์
เศรษฐกิจแรด
เศรษฐกิจแบบแรดของเรานะฮะเศรษฐกิจแบบแรดไปไหนไม่รู้
เออ
มาครับวันนี้เราคุยเรื่องปัญหาเศรษฐกิจไทย
อาจารย์
นะครับ
เศรษฐกิจไทยไม่มีปัญหา
ก็เพราะไม่มีปัญหาเพราะเรามีเพื่อนที่ดีที่ชื่อว่าจีน
เออ
นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องทัวร์จีนรวบธุรกิจท่องเที่ยวไทยซะแล้ว
ไม่ใช่ร่วมนะรวบ
รวบนะครับคือ
จีนกินรวบ
ครับก็มีคำอธิบายว่าอาจจะ
ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหม่เลย
มันตอนนี้มันใหม่แล้วพี่
ทำไมอ่ะ
มันใหม่กว่าเดิมแล้ว
เมื่อก่อนเนี้มันไม่ใหม่อาจารย์ก็เวลาทัวร์จีนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็มีไกด์จีนรถจีนคนจีนที่เขาบอกอะไร ทัวร์ศูนย์เหรียญ
ทีนี้ พี่ไปสนามบินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อ่ะ
เพราะว่าพี่ไม่ได้ออกนอกประเทศมานาน <laughs> ทีนี้ประเด็นนะครับ
ทำไมเหรอ ป้ายเป็นภาษาจีนไปหมดแล้ว
ป้ายเป็นภาษาจีนหมดแล้วครับ ผมนึกว่าผมลงไปที่แบบว่าอู่ฮั่น
อาจารย์เขาว่าที่เชียงใหม่ยิ่งแย่กว่านั้นเนี่ยไปกันใหญ่แล้ว
แล้วครับ ครับ
แต่ที่ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันมีข้อแตกต่างตอนนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาอีก
ครับ ครับ ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ย สมัยก่อนที่จะมีวีซ่าเสรีก็คือการไม่ต้องทำวีซ่าเข้าประเทศเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมีวีซ่าเนี่ยทัวร์ก็ยังจำกัดอยู่ถูกป่ะ
ครับ
ขณะนี้ใครๆก็ขับรถข้ามชายแดนเข้ามานั่งเรือบินเข้ามาเข้ามาเป็นล้านคน
ครับ ไอ้นั่งเรือบินเนี่ยพอทน
อืม
ขับรถเนี่ยปัญหาคือเขาไม่รู้กฎจราจร แล้วก็
อ๋อ แต่มันต้องมีกฎจราจรด้วยเหรอในเมืองไทยอ่ะเพราะที่ขับรถทุกวันนี้มันก็จราจรอยู่เนี่ย
มัน ก็ เอาอย่างนี้ฮะเราเรียกว่าไม่รู้จักวัฒนธรรมการขับรถแบบคนไทยดีกว่าอันนี้พูดแบบสุภาพ
อ๋อแบบสุภาพ
politically correct หน่อย้ฮะ
วันนี อาจารย์จะหาสปอนเซอร์จากกรมการขนส่งทางบกไหม
คืออย่างนี้ฮะมันก็มีประเด็นนะครับอย่างที่ทางรัฐบาลท่านว่าเนี่ยแหมคนจีนก็มาช่วยเรานะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวก็เป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่ยังติดอยู่เนี่ยนะครับทีนี้ก็มาดูว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาไทย
อ่าโอเค เอามาช่วยทำไม
7.93 ล้านคนนะครับหรือ 26 ประมาณ 26% คือเกิน1 ต่อ 4 ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับมียอดใช้จ่ายรวมก็เยอะมากนะครับอันนี้ก็รายละเอียดผมไม่ค่อยรู้เรื่องฮะเอาประเด็นเลยนักท่องเที่ยวจีนใช้จ่าย
ปีที่แล้วอ่ะ
47,386 บาทต่อคนสูงกว่ามาเลญี่ปุ่น
ต่อคน
นะครับและสิงคโปร์และเกาหลีใต้เลยนะครับรองจากยุโรปนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะแต่เงินมันไม่เข้า
ทำไม อาจารย์ ไม่เดี๋ยวก่อนมันมีสองประเด็นนะผมขอถามอาจารย์เลย
ครับ ครับ
เขาตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวอย่าถามเพราะอาจารย์บอกไม่รู้เรื่องแต่แรกแล้ว
ครับ ฮะครับ
หนึ่ง เวลาทำตัวเลขนี่ผมสงสัยมาตั้งแต่ผม
ครับ
มีอำนาจตำแหน่งหน้าที่ซึ่งเสือกโทษนะไม่ตรงกับเขา
ครับ ครับช่วงนั้นมีอำนาจช่วงนี้มีตังค์ฮะ
เออ เออเผือกไม่ตรงเผือกไม่ตรงเนี่ยนะคือทุกอย่างเนี่ยวัดโดยรายได้
ใช่ไหม ฮะว่า ฮะ
แต่ไม่มีใครพูดถึงค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายยังไง
อ้าวค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีคอส
ฮะ
เช่นอาจารย์เอานักท่องเที่ยวสมมติอาจารย์บอกว่าโอ้โหอยากได้นักท่องเที่ยวไปที่เกาะสมุยเยอะมาก
อา
มันไป่ล้านคน
จะต้องซ่อมแซมเท่าไหร่
ซ่อมแรมเท่าไหร่ทำหาดพังเท่าไหร่ปะการังเสียไปเท่าไหร่
ความฟื้นตัวเท่าไหร่ อ๋อนั่นคนละหน่วยงานฮะ อันนั้นมันต้องมีอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ
แต่มันต้องวัดให้ได้ไง
มันมีอีกหน่วยงานหนึ่งอันนั้นยังไม่ได้ตั้งฮะคือองค์การการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
ถูกไหม เหรอ งั้นผมหาเสียงได้ไหม
โอ้โห
เขาคงมีคนเลือกผมหรอก
ให้มีเลือกตั้งก่อนเถอะ อย่าหัวเราะดังฮะเดี๋ยวโดนกินรวบนะฮะก็
<laughs> เอาแต่จริงๆอาจารย์ถูกไหมเพราะเราคิดถึงรายได้ปั๊บเนี่ยเราไม่บอกเลยว่าต้นทุนของประเทศคืออะไร
ถูกครับ
ผมไม่ได้ว่านักท่องเที่ยวจีนนะทุกนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
ถูกไหม ที่มาถึงปั๊บแล้วต้นทุนคืออะไรวันก่อนเราพูดถึงกระเช้าภูกระดึงเราก็พูดถึงว่าจำนวนที่จำกัด
ครับ
ที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหาย
ครับ ครับ ครับอย่าพูดเยอะฮะเดี๋ยวคุณกอบการแกสะเทือนฮะ
วันนี้เราก็ต้องพูด
เก้าอี้แกไม่ค่อยเท่าไหร่จะ
คุณกอบการ คุณกอบการเนี่ยนะเป็น
<laughs>
รัฐมนตรีที่รู้คนรู้จักกันมากเป็นอันดับ2อันดับ3นะครับ
เราก็แซวคุณกอบการหนักสุดนะครับ
<laughs> อ่ะแต่โดยตรรกะอาจารย์ผมฝากท่านผู้ชมว่าอีกหน่อยเนี่ยอย่าไปรับรายได้อย่างเดียว
ใน จำนวนครม. นะครับ ครับ
เราต้องดูต้นทุนเราด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมฮะว่า
อืม
นอกเหนือจากจะต้องคำนวณต้นทุนแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
พี่มองยังไงประเด็นเนี่ยเพราะว่านี่ก็โอ้โหข้อมูลมาเต็มนี่ก็คือ
ผมมองว่าอย่างนี้อาจารย์
โอ้ยคนจีนก็มาซื้อบ้านที่นี่แต่ที่เรื่องใหญ่คือว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยก็คือว่ามาถึงแล้วต้องใช้จ่ายแล้วเงินมันกลับไปที่จีนหมดเลย
ผมมองว่าอันเนี้ยเราเองเนี่ยนะขีดความสามารถในการแข่งขันมันมี2ประเด็นอาจารย์
ครับ
เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ย เราเปิดแบบ ไม่ได้วางแผน
ครับ
เชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธี
ครับ ฮะ
เรากะว่าพอเขาเจรจาว่าเปิดวีซ่าเสรี
ครับ ครับ
ก็เปิดเลยก็เข้ามากันใหญ่โดยที่ผมเชื่อว่าลึกๆเนี่ยจีนมียุทธศาสตร์นะ
ครับ
ในการกินรวบ
อ้าว
ทั้งที่เป็นยุทธศาสตร์ของ ผลประโยชน์ของประเทศเขาและก็ยุทธศาสตร์ในเชิงธุรกิจของเขา
ครับ ครับ
แน่นอนเขาแข็งแรงเขาก็มาอย่างใหญ่
ครับ
เราเองต่างหากที่ไม่ได้เตรียมพร้อมเช่นเรามีบริษัททัวร์ที่พูดภาษาจีนได้กี่คน
ครับ
รองรับนักท่องเที่ยวจีนได้หรอเราไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะ
ครับ ครับ
เมื่อเราไม่ได้เตรียมพร้อม เราเปิดปั๊บเราก็ต้องถูกกิน
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือทำอย่างไรกลับไปสร้างศักยภาพตรงนี้ให้คนไทย
ใช่
บริษัททัวร์ไทยการให้สิ่งจูงใจการลดภาษีบริษัททัวร์ไทยต้องสู้ได้
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องเริ่มจำกัดเหมือนกัน
อ่า
นะด้วยวิธีการต่างๆ
คือการจำกัดเนี่ยเป็นการจำกัดแบบที่ย้อนกลับไปที่พี่พูดตอนต้นคือ
เพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์
จำกัดเพื่อความยั่งยืน
ยั่งยืนของการท่องเที่ยว
นะครับ ครับผมเสริมนิดนึงครับผมห่วงกระแสการต้านนักท่องเที่ยวจีนเหมือนกันนะครับ
ผมก็ไม่อยากให้ต้านนะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่านักท่องเที่ยวทุกประเทศมีทั้งดีและไม่ดีนะครับสิ่งที่สำคัญคือมันควรจะพูดถึงการบริหารจัดการทางฝ่ายเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยควรจะส่งเสริมให้เกิดศักยภาพในระดับท้องถิ่น นะครับโดยเฉพาะ
ถูกต้อง อ่า
เนี่ยฮะเรากำลังพูดถึงเมืองใหญ่ขนาดนี้แต่เราไม่เห็นตัวแสดงที่เป็นพวกมหาวิทยาลัยนะครับหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นที่จะจับมือกันแล้วพัฒนานะครับการให้ความรู้ต่างๆกับนักท่องเที่ยวนะครับหรือบริหารจัดการนักท่องเที่ยวให้ดีเนี่ยคือมันไม่ควรจะอยู่ในมือของรัฐบาลกลางมันควรจะอยู่ในมือรัฐบาลท้องถิ่นที่กำหนดโควต้าจะเอาเท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวบางที่เนี่ยมีนะครับอย่างผมนึกถึง
อ่ะ ใช่ อืม
หลายปีก่อนผมไปอย่างเหมือนคนละเรื่องแต่เรื่องเดียวกันเช่นเขาคิชกูฏอย่างเงี้ยเฮ้ยชาวบ้านเขาจัดกันเองว่าคุณจะเอารถขึ้นได้เท่าไหร่
กี่คนกี่วัน
ขึ้นได้กี่วันนะครับอันนี้คือเขาจัดกันเองนะครับไม่ใช่เรื่องรัฐบาลเลยนะฮะนี่เขาจัดกันได้นะครับ
เวลาอย่างไรเออ เออ เพราะว่าถ้าพูดถึงรัฐบาลกลางเนี่ยอาจารย์รัฐบาลกลางนั้นมันมีจุดอ่อนอย่างที่เราคุยกันทุกคนถูกวัดด้วยตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศ
ครับ อ่า
นักการเมืองจะเป็นรัฐมนตรี
แต่ไม่ได้พูดถึงความเสียหาย
ทุกคนไม่พูดเพราะฉะนั้นทุกคนก็บอกว่าฉันต้องไปเอาตลาดท่องเที่ยวมาตลาดท่องเที่ยวมาตลาดท่องเที่ยวมา
นะฮะ ใช่
แล้วยังไง
ครับ
อาจารย์มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเคย ทำตามข่าวเนี่ยตอนที่ช่วงที่เอดส์ระบาดเยอะๆทุกคนบอกว่าห้ามพูดเรื่องเอดส์ในเมืองไทยห้ามพูดเดี๋ยวจะเสียการท่องเที่ยว
ครับ อ้าว
อ้าว
แล้วเขา
เอาแล้วยังไงอ่ะ
คนนักท่องเที่ยวมาไทยนี่มันโง่ขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่นักท่องเที่ยวมันก็รู้
เขาก็คงไปหาข้อมูลแล้วถ้าไม่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยเขาไปหามาเนี่ยข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยยิ่งเสียหายไปกันใหญ่นะฮะ
อ่า แต่ ว่าก็มีคนเตือนนะฮะอย่างนักท่องเที่ยวถูกข่มขืนเนี่ยก็มีคนเตือนแล้วบอกอย่าใส่บิกินี่สิ
ครับ เอ้ยโอ้ยน่าลืมไปเถอะฮะเอา
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
คำไทยแลนด์
อ๋อเราไม่เราโอเค
คำไทยแลนด์
เออไปแล้วใช่ไหมอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ไปยังไม่ไป
อย่าเครียดมาก ยัง ฮะแต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ตราบใดที่เรายังรักหมีแพนด้าแค่ไหนนะครับ
<laughs> อ่าโอเค อ่า
นักท่องเที่ยวจีนก็เหมือนหมีแพนด้าฮะเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็รักนักท่องเที่ยวจีนเหมือนที่เรารักหมีแพนด้าของเขาอะฮะ
คือ ผมเห็นด้วยครับ